สวัสดีครับ วันนี้น้องฟิวจัดรถเข้าใหม่มาฝากนะครับ ก่อนเอาไปล้างทำความสะอาดซัมสปานะครับก่อนบิ้วล้างทำความสะอาดรีวิวด่วนให้ดูเลยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่สีสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ กับเจ้าโตต้า Yaris นะครับ 1.2J ปี 18 ราคาเพียง 299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ปี 18 สวยๆ เลยได้ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้ ติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ 0657400689 0657400689 ติดต่อมาได้เลย แล้วเป็นรถที่เข้าใหม่บอกเลยว่าสีสวยๆ แบบนี้เลย เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพนะครับ ร้านมี 3 สาขา มีสุราษฎร์ธานีนะครับที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ตรงสี่แยกตาปานอำเภอเมืองตำบลมะขามเตี้ยนะครับ และอีกสาขาหนึ่งทางเส้นไปสนามบินนะครับ ทางถนนตัดใหม่นะครับ และสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ตรงหนองจอกมีนบุรีถนนมิตรไมตรีคูขวางเหนือนะครับนี่ ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยรถของน้องฟิวรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีศูนย์บริการเป็นของตัวเอง สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆ นี่ ในส่วนของตัวรถได้ในส่วนของสีน้ำเงินแบบนี้เลย ตัวไฟเป็นไฟนะครับนี่ multi-reflector แบบหลอดไส้โคมไฟไม่มีคราบเหลืองโคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งลงมานะครับเพิ่งถึงนะครับ เอามารีวิวด่วนให้ดูกันก่อนนะครับ ก่อนจะเอาไปล้างทำความสะอาดทำสปานะครับ เอามาให้ลูกค้าชมกันก่อนว่า ตอนรถเข้ามาสภาพเป็นยังไงนะครับนี่ สภาพรถสวยๆเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวโตต้าเป็นโครเมียมนะครับ บอกเลยว่าแบรนด์หลักแบรนด์ฮิตนะครับ Yaris 1.2J สภาพโคตรสวยปี 18 นะครับนี่ ใครสนใจหรือมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ เดี๋ยวน้องฟิวเอาไปล้างทำความสะอาดเอาไปบิ้วทำสปาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วรถปีใหม่ด้วยนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ทุกคนกระจังหน้าเป็นสีดำตัดด้วยสีรถเป็นน้ำเงินนะครับ ตัวยางนะครับ ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ นี่ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ ยางปี 2024 นะครับ ล้อเป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อเป็นล้อกระทะ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ยางปี 24 ตัวขอบเป็น 15 นะครับ ยาง 185/60 ใช้งานยาวๆเลยในส่วนของตัวยางนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวรถสีน้ำเงินแบบนี้ก็สวยนะครับ สวยเด่นไม่เหมือนใคร แล้วตัวรถบอกเลยว่าสีสวยมากนะครับนี่ สเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ ตัวคิ้วกันสาดมีมาแล้วเรียบร้อย มีคิ้วกันสาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กันรอยนะครับ จะติดตั้งกันรอยโครเมียมมาแล้วนะครับ ติดตั้งกันรอยโครเมียมมาแล้ว นี่ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวหัวน็อตด้านข้างนะครับ นี่ หัวน็อตข้างเดิมไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพจนะครับ เดิมโรงงาน เป็นเพจปี 2018 นะครับทุกคนนี่ รหัสองค์เครื่องต่างๆนะครับ เดิมโรงงานเป็นเพจเดิมๆเลย สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวน็อตประตูนะครับ นี่ เรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันต่อ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลย สภาพเม็ดอาร์คบอกเลยว่าสภาพรถบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่จะได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะครับ นี่จะได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของด้ามจับนะครับ นี่ม่านบังแดดนะครับ คอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลของเขานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องใส่ของอุปกรณ์นะครับ นี่สภาพรถคือแบบรีวิวด่วนให้ดูกันก่อนนะครับ ก่อนจะเอาไปล้างทำความสะอาดเอาไปทำสปานะครับ ก็เอามาให้ลูกค้าชมกันก่อนว่าตอนที่รถเข้ามานะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะครับ บอกเลยว่ารถของน้องฟิวรถเกรด A รถรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กด้วยนะครับ จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กด้วยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ในส่วนของตัวรถลำโพงดังแน่นแน่นอนนะครับ นี่ลำโพงดังแน่นแน่นอนนะครับ เปิดให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คด้านหลังกันต่อ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ เราให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยทีเดียว ใครที่มองหาอยู่นะครับ น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ Yaris นะครับ 1.2J ด้านในของเขากว้างนะครับตัวนี้ ด้านในกว้างขวางนะครับ กระเป๋าจิงโจ้นะครับ ซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อย กระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อย ภายในกว้างนะครับ นี่ ภายในกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ นี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ นี่ถังน้ำมันนะครับ โครเมียม นี่ ตัวรถใช้งานยาวๆนะครับ รถปีใหม่นะครับ สภาพสวยเกรด A นี่โคมไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สปอยเลอร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะครับ จุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุด กล้องมองหลังติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ได้ในส่วนของกล้องมองหลังด้วยบอกเลยว่าติดตั้งมาแล้วนะครับนี่สปอยเลอร์สเกิร์ตสภาพสวยๆนะครับด้านหลังนะครับนี่ช่องเก็บสัมภาระก็ถือว่าโอ้โหกว้างเลยนะ ช่องสัมภาระคือกว้างเลยนะครับทุกคนนี่ กว้างเลยสภาพให้ดูนะว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำสปานะครับ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถ แผ่นกันความร้อนนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยเม็ดองเม็ดอาร์ครูกลมเดิมนะครับแผ่นยางเดิมนะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตนะครับเดิม ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่ารถตอนที่สภาพเพิ่งเข้านะครับเป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับนี่ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% นะครับจองเพียง 1,000 บาทนะครับติดต่อน้องกาฟิลมาได้เลยที่เบอร์ 0657400689 นะครับ หัวน็อตจุดแต้มสีเดิมนะครับนี่ แมทอาร์คเดิมๆเลยนะครับนี่ แมทอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ นี่แมทอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ติดต่อมาได้เลยภายในกว้างนะครับนี่ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในก็ได้ในส่วนของเบาะหนังนะครับรอยเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะครับภายในกว้างๆ กระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ภายในสวยๆกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ มาในส่วนของคนขับกันต่อ ในส่วนของคนขับนะครับนี่ให้ดูหัวน็อตกันก่อนเลย หัวน็อตเดิมนะครับนี่ หัวน็อตเดิมๆ เม็ดอาร์คนะครับสภาพเดิมโรงงานนะครับนี่ เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับ รถสวยเกรด A แน่นอนนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยนะครับแล้วตัวนี้นะครับลูกค้า ติดตั้งปุ่ม push start มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ลูกค้าทำเป็นปุ่ม push start มาแล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยพวงมาลัยนะครับก็ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับลูกค้าซื้อที่ คุมพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่ปุ่ม push start นะครับนี่ ลูกค้าทำนอกมานะครับปุ่ม push start หน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะครับหน้าจอ touch screen สภาพสวยๆแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ มีกล้องอัดวิดีโอด้านหน้านะครับและ ด้านหลังด้วยนี่ กล้องอัดวิดีโอนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับนี่กล้องด้านหลังนี่กล้องด้านหน้านะครับ มีกล้องอัดวิดีโอด้านหน้าและด้านหลังด้วย นี่ กระจกมองหลังนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพบอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 100,517 กิโลนะครับถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะครับนี่กุญแจรีโมท ปกติจะเป็นกุญแจธรรมดานะครับนี่ลูกค้าเอาไปแปลงมานะครับ เป็นกุญแจรีโมทแล้วก็ปุ่ม push start นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ กล้องมองหลังมีมาเรียบร้อยนะครับ นี่ใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับ Yaris สีน้ำเงิน 1.2J 299,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ 0657400689 0657400689 นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย